Sorry ass DJ.
นี้ก็มาสัมภาษณ์อีกรอบนะครับ
ครับผม
สำหรับศัพท์สวายที่ต้องรู้นะครับ
ครับ
ก็มือใหม่บางทีก็ไม่รู้เนาะว่าภาษาสวายเนี่ยมีเยอะเหลือเกิน
ครับ
มือใหม่เขาก็ไม่รู้เขาว่าอะไรมันพูดอะไรกัน กระจู <laughs> เนี่ยผมก็ไม่รู้วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์พี่นุสตรีทนะครับ นุครับคำถามแรกเลยผมขอถามนะครับ ตีจุ๊บ
ครับ
มันเป็นยังไงตีจุ๊บเนี่ย
หลักการตีจุ๊บเนี่ยมันต้องเป็นขนมปังเบาชิ่งประมาณสัก80 เซน50 เซนตะก็
และไม่ใช่ถามก่อนว่าอุปกรณ์ตีจุ๊บเนี่ยมันใส่อะไรบ้าง
อ๋อก็คือตะกั่ว นะครับ
ตะกัว
ตะกั่วลูกก็จะใหญ่ๆหน่อยนึงประมาณสัก60 กรัม
เดี๋ยวขอซูมตะกั่วหน่อย
ตะกั่วมาอันนี้ตะกั่วมาเฟือง
อันนี้คือตะกั่วมะเฟืองเล็กนะครับ
ใช่ครับจืน
ฮะ
จืน
จืน
จืน ใช่ครับ
นี่
ใหญ่อยู่นะประมาณ60 กรัม
แล้วต้องใช้ขนาดไหนบ้างมันมีกี่ขนาด
มันก็มี40
จะตีจุ๊บเนี่ย
40 60ประมาณเนี้ยถึงจะเหมาะกับการตีจุ๊บได้ดีที่สุด
อ๋อ40 60อยู่ที่บ่ออีกทีว่ากว้างยาวเท่าไหร่
อ่าครับ อ่าครับ
หรือว่าไม่เกี่ยวอยู่ที่เราดีกว่า
อยู่ที่เราใช่ครับ
จะเอาลงไวลงช้าอันนี้คืออุปกรณ์ตีจุ๊บก็มี
ครับ ตีจุ๊บตะกั่ว
ตะกัว
คือสมัยเนี้ยบ่อมันไม่ค่อยไกลขนาดนี้ก็พอละเห็นไหมฮะ
นี่เขาดูนะครับ
ขนาดนี้ก็พอละ
เบอร์เล็กเบอร์กลาง
ใช่ครับใช่ครับ
ประมาณ 60 กรัมละ
60 กรัม40 กรัมประมาณเนี้ย70
อ๋อ
60 40
เล็กกว่านี้มีไหม
ในกรณีมันไม่เหมาะกับการตีจุ๊บละเพราะว่ามันจะพยุงสายไม่จมน้ำ
อ๋อมันต้องดึงให้จมเนาะ
ใช่ครับสายมันต้องจมน้ำให้มากขึ้น
สายให้จมครับ
ใช่ครับ
ตีจุ๊บนี่คือตีจุ๊บแล้วการปั้นจุ๊บเนี่ย มันมี
โอ้โห
ฝังเข็มมันมี
มันมีฝังเข็มมันมีตีจุ๊บมันมีแบบว่าปล่อยก็มีเยอะแยะมันมีหลายหลายตำราแต่การตีจุ๊บเนี่ยสมัยเนี้ยมันแทบจะไม่ได้ค่อยได้ใช้มันเหมาะสำหรับบ่อที่เปิดซิงจริงๆ
อ๋อ
เพราะมันต้องใช้ขนมปังเบา
และ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งกระจูอุปกรณ์เดียวกันหรือเปล่ากระจูก็ตีจุ๊บ
ก็คล้ายๆกันครับเพียงแต่ว่าใช้อุปกรณ์เดียวกันเพียงแต่ว่าชิ่งเนี่ยมันจะสั้นลง
อ๋อกระจูนี่ชิ่งสั้นลง
สั้นลงใช่ครับคำว่ากระจูเนี่ยชิ่งสั้นลงเพราะอะไรคุณทราบไหม
ไม่ทราบครับ
เพราะว่าของคนไทยอ่ะ มันอยู่แค่ประมาณเนี้ย
อ๋อเขาก็เลยเรียกกระจู
ตาจูใช่ครับ
นิยามได้
ชิ่งสั้น ชิ่งสั้นคือมันเป็นการแบบว่าบางคนเนี่ยเขาไม่รู้ศัพท์ เขาก็ใช้อุปกรณ์ไม่ถูกพอเราตีเราได้ไซส์เนี่ยเราพอเราบอกเพื่อนๆเฮ้ยเราใช้กระจูข้างๆเขาไม่รู้ว่าอะไรมันคือกระจูกว่าจะรู้เราก็ไปไกลแล้วประมาณเนี้ย
อืม กระจู โอ้ยผมนึกว่ากระจู
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่นะนี่ไม่ใช่นะ กระจูนะครับแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยคงยังมีนิโกบ้าง <laughs> ไม่มีนะ
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
อ๋ออย่าเราก็จะมารู้ศัพท์ตีจุ๊บกระจูฝังเข็มฝังเข็มนี่คือ
ฝังเข็มมันก็คือตัวเกี่ยวเราเนี่ยแปะเข้าไปในตัวตะกร้อหรือในตัวตะกั่วที่เราปั้นอยู่
เอาตะกั่ว
ใช่ครับแล้วก็ขนมปังโปะอีกชั้นหนึ่งก็เรียกฝังเข็ม
อ๋อฝังไว้ข้างใน
ใช่ฝังไว้ข้างใน
โอ้
มันช่วยได้ให้หนีปลาเล็กได้ดีขึ้น ครับใช่ครับ
คำถามต่อไปหุ้มปลาย
ปุ้มปลายมันก็คือเหมือนตีจุ๊บนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าใช้เหยื่อหนักหน่อย
ใช้เหยื่อหนักหน่อย
ใช่ไม่ใช่เหยื่อเบา
ก็คือ
ก็เหมือนกระจุก
ปั้นที่ตัวเบ็ดเลย
ปั้นที่ตัวเบ็ดใช่ครับแล้วมันอยู่ที่เราว่าจะบีบแน่นบีบเบาเราจะหนีปลาเล็กเพื่อต้องการปลาใหญ่แล้วก็บีบแน่นหน่อยนึงเราอยากให้ปลากินเร็วเราก็ปั้นเบาหน่อยนึงนะครับ
อ๋อ แล้วเม็ดโดดอ่ะ
ลูกโดดก็คือการตีเหมือนตีจุ๊บแต่เราไม่ได้ปั้นขนมปังเราแค่เกี่ยวตัวเกี่ยวอย่างเดียวแล้วก็ตีเข้าไปเลย
<laughs> ลูกโดดนะ อ๋ออันนี้คือ
ตีเข้าฝูงเลยลูกโดด
ลูกโดดเอา
ใช่ครับ
เกี่ยวขนมปังเปล่าๆอย่างเดียว
ชิ้นเดียวเลยตีเข้าใส่เข้าไปเลยถ้าอยากให้ปลากินเร็ว
อ๋อไม่ต้องหุ้มตรง
แต่ ไม่ต้องหุ้มสมัยนี้มันไม่มีแล้วเพราะว่าปลามันเยอะมากไม่เหมือนสมัยก่อนใช่
อ๋อ ปลามันเยอะลงไปก็กินลงไปก็กินนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ตีโบะคืออะไรตีโบะ
อีโบเนี่ย
อ๋ออีโบะนะผมพูดผิดนะ
ต้องสาธิตหน่อยคืออีโบเนี่ยมันเป็นตะกร้อแล้วจะมีเม็ดโฟมอยู่ด้านในเม็ดโฟมลูกจะใหญ่ๆหน่อยอันนี้มันยังเล็กไป
อ๋อไม่ โฟมลูกใหญ่ครับ
นะครับ เวลาเราปั้นขนมปังเนี่ยขนมปังก็จะหยาบหน่อย บางคนก็จะใช้ขนมปังหยาบบางคนก็ใช้ขนมปังเป็นแผ่นเลย
ผมเข้าใจแล้วตีปุ๊บแตกปั๊บหรือเปล่า
ตีปุ๊บให้เหยื่อมันลอยเลยมันตีเหมือนกับตีลงน้ำมันจะดังโป๊ะเลยเราเรียกก็เลย
อ๋อเขาเรียกว่าอีโบะ
ใช่ประมาณนั้นเลย
อีโบะนะครับ
ครับ
นี่คืออีโบะนะครับ กระสือเนี่ยใช้ยังไงกระสือเนี่ยเป็นไส้หรือเป็นยังไง
ไม่ม
เป็นผีกีระสือไง
เราเคยนึกเรามองสภาพเหมือนกระสือถ้าข้างบนเป็นหัวข้างล่างมีไส้ถูกไหมครับ
มันลอย ใช่
มันก็เหมือนกับ ตะกร้อเนี่ยครับ ตะกร้อกับทุ่นมันเอาเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูก่อนนะครับสมมติว่าทุ่นอย่างนี้ตะกั่วมันก็จะตะกร้ออยู่ชิดตรงนี้มันก็เหมือนกับหัวคนแล้วก็ข้างในก็ไม่มีอะไรโล้นๆเนี่ยก็เรียกกระสือ
แล้วใช้งานตอนไหนกระสือน้ำนิ่งหรือน้ำมีคลื่นหรือว่ายังไงหรือว่าตียัดฝูงเลย
ในกรณีนะในกรณีปลาหน้าดินไม่กิน
ครับ
หน้าดินไม่กินทุ่นจานบินก็ไม่เอาสุดท้ายแล้วก็ต้องมาจบที่กระสือ
ลอยผิวน้ำ
ใช่ครับผิวน้ำใช่ครับ
แต่น้ำต้องนิ่งหน่อยหรือว่าลอยก็
น้ำนิ่งน้ำมันจะมีลมไม่มีลมถ้ามันจำเป็นก็ต้องใช้ใช่ครับใช่ครับแต่ทีนี้สายมันก็จะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุด
ไม่เกี่ยว อ๋อไม่เกี่ยวเนาะ สายเล็กดีกว่าไหมหรือว่าต้องสายใหญ่
จะดีกว่าทำยังไงก็ได้ให้ตัดน้ำเร็วที่สุด
ผมถามอีกข้อหนึ่ง
ครับ
การเล่นกระสือเนี่ยสายต้องจมไวไหม
ต้องจมไว้มากเป็นพิเศษ
ต้องชนิดที่จมไวครับมีแนะนำไหมครับนะมีแนะนำสายเอ็นไหมครับ
ต้องจม เทคนิคกับสายทุกสายมันลอยเหมือนกันหมดแหละเพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะแข่งเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องตีทุ่น
ครับ
เราควรจะตีสายแช่น้ำอย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมง
อ๋อครับ
เพื่อให้สายมันอมน้ำสายเนี่ยทุกสายทุกชนิดเนี่ยมันมีน้ำยาเคลือบ
ขอดูนะครับ
สายทุกชนิดเนี่ยมันมีน้ำยาเคลือบ
อ๋อมันจะมีน้ำยาเคลือบอันนี้กี่ปอนด์ครับนะ
15 ปอนด์ครับ
สายของอะไรเอ่ย
อันนี้ของ Balance ครับ สายของ Balance
ร้านโอ้โหสายสีเขียวสวยมากนะครับ
ใช่ครับ อันนี้เหมาะตกกลางคืน สายเนี่ยมันจะมีความมันเป็นพิเศษนะครับ
ครับ
มันจะมีความมันเป็นที่ทุกยี่ห้อมีความมันเหมือนกันมันอยู่ที่ว่าใครจะเคลือบมากเคลือบน้อย
อ๋อมันอยู่ที่สารเคลือบ
ใช่
ผมเคยได้ยินอีกคนนึงเขาก็เอาขี้โคลนอ่ะขี้โคลนไอของบ่อลูดสายแล้วก็จับรีดล้างอีกทีใช้ได้ไหมอย่างเงี้ย
มันโบราณไปหรือเปล่า โบราณ
มันโบราณนะแล้วสมัยใหม่นี่ใช้ยังไง
โบราณ สายธรรมดาตีแช่น้ำก็พอแล้ว
อ๋อไม่ต้องถึงขนาดนั้นเอาแค่
ไม่จำเป็นใช่ครับตีให้มันอมน้ำก็พอแล้ว
แช่น้ำ ประมาณกี่ที15 นาที
ถ้าครึ่งชั่วโมงก็ได้เรา
โอ้โหครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
คือการที่เรามากอสายใหม่เนี่ย
คือเราก็ต้องมีการเตรียมพร้อมก่อนว่า เราจะมาตกอะไร
วันนี้เราจะเปลี่ยนสายใหม่เราต้องรู้ตัวเราเองแล้วว่าเราเปลี่ยนสายใหม่เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาให้เร็วขึ้นเพื่อจะตีสายแช่น้ำมากขึ้นให้นานมากขึ้น
อ๋อ หรือไม่ก็ตีทิ้งไว้อีกวันหนึ่งเพราะว่าเราต้องเตรียมตัวมาก่อนอันนี้คือความรู้อีกช่องทางหนึ่งของนักตกปลาสวายครับ
ใน กรณีถ้าเรามีสายอยู่ในรอกแล้วเนี่ยเราใช้งานอยู่แล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องตีแช่ได้เลยเพราะว่าสายพวกนี้มันอยู่ในเซตที่สมบูรณ์แบบแล้ว
ครับ อ๋อ
อย่างเงี้ย
นี่ครับเป็นเทคนิคให้สายจมไวขึ้น
ใช่
สำหรับการตกลอย
สังเกตดูลมพัดแรงแบบนี้นะครับ
ครับผม
เราจะตีตะกร้อเบาไม่ได้แล้ว เห็นไหมฮะ
ใช่เป็นคลื่นเลย
เราก็เปลี่ยน ใช่เราก็เปลี่ยนเป็น ตามเทคนิคเลยคือกระจูชิ่งสั้นตะกั่วลูกใหญ่นิดหนึ่ง
นี่เขาก็จะเล่นถ้าเทคนิคลมแรงครับพี่เขากระจูชิ่งสั้นนะครับ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นตะกั่ว ใช่ครับแต่ยังไม่ได้มัดตัวเบ็ด
โอเคเนาะ
แล้วเตรียมพร้อมแค่นี้เองครับ
ผมจะถามไหนๆก็ถามเรื่องร้อยละจานบิน <laughs> จานบินมันคืออะไร UFO หรืออะไรจานบินเนี่ย
จานบิน ถ้าลมแรงๆยังไม่เหมาะกับตีจานบิน
ถ้าลมนิ่งจานบินเนี่ยอุปกรณ์มีอะไรบ้างจานบินเนี่ย
ก็มีทุ่นมีตะกั่ว ตะกร้อแล้วแต่เราจะใช้บางคนก็ใช้ตะกร้อเบาตะกร้อหนักบางคนก็ใช้ตะกั่วลูกเล็กๆอย่างเงี้ยครับ
ส่วนมากที่ผมเห็นจานบินเนี่ยคือทุ่นแล้วก็ตะกัวแล้วก็เอา
ทุ่น ตะกั่วแล้วก็ตะกร้อมันบางคนก็ใช้ตะกั่วบางคนก็ใช้ตะกร้อแต่หลักๆเนี่ยถ้าจานบินเนี่ยเขาก็จะใช้ตะกร้อ
ตะกร้อ
ทุ่น ตะกร้อ คำว่าจานบินคือมันชิ่งยาวทุ่น
อ๋อคือชิ่งยาวเน้น
ชิ่งยาว
ก็คือตกทุ่นนั่นแหละแต่ชิ่งยาว
ใช่ชิ่งยาวชิ่งยาวเพราะภาษาคนตกปลาฟุตฟุต
อ๋อเรียกเป็นฟุตนะ
ฟุตฟุตรู้จักไหมครับ
ไม่รู้จักฟุตฟุตคืออะไร
ก็คือทุ่นจากตะกร้อฟุตหนึ่งตัวเบ็ดก็ฟุตหนึ่ง
อ๋อครับผม
เมตรฟุตก็คือ
อ๋อ
ทุ่นกับตะกร้อยาวเมตรหนึ่ง
อันนี้คือภาษาสวาย
เขาก็จะส่งซิกกันเมตรฟุตเมตรฟุตจะรู้เลยเมตร80
เม็ดฟุตนี่คือภาษาสวายแบบ
ถ้าคนรู้จักกันในทีมเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเฮ้ยพี่เท่าไหร่เมตร80เขาจะรู้เลยว่าชิ่งเมตรความยาวความลึกเมตรหนึ่งแล้วก็ชิ่ง80 เซน
โอเคแล้วตีจรวด <laughs> เมื่อกี้จานบินพอจานบินแล้วมาจรวดอีกจรวดนี่คือมันเป็นยังไงจรวด
จรวดมันก็เกี่ยวชิ้นเดียวตีนะสำหรับบ่อไกลๆสมัยนี้มันค่อยมี
มันก็คือทุ่นชนิดหนึ่ง
ทุ่นชนิดหนึ่ง
ที่ใหญ่ขึ้นตีง่ายหน่อย
มันจะสวนลมได้ดีมากขึ้น
อ๋อมัน
ตีไปเนี่ยมันต้านลมเลยพุ่งไปเลย
พุ่งไปเลยก็คือ
ใช่
ทุ่นจรวดแล้วก็ตะกั่วเม็ดเล็กแล้วก็ชิ่งสั้นๆ
ใช่ครับ
ชิ่งยาวได้ไหม
ยาวก็ได้แต่เป็นพัน
พัน
พอพันคุณวัดไปเนี่ย
ใช่ส่วนแม่เขาก็ใช้ชิ่งสั้นๆนะครับ
สั้นมันไม่ให้เกินทุ่นจรวด
โอเคตัวเบ็ดก็ใหญ่หน่อยป่ะ
นั่นเอง ตัวเบ็ดก็ใหญ่หน่อยแล้วแต่เราถ้าปลาเล็กก็เล็ก
ทุ่นจรวดนี่ก็คือเอาไว้สำหรับตกลอย
ตกลอยใช่ครับ
ตีไกล
ตีไกล
แต่สมัยนี้ก็หาบ่ออย่างนี้ได้ยากนะครับ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อย่างการเตรียมตัวเนี่ยเราก็ ผมจะถามเรื่องเหยื่อมาบ่อนึงเนี่ยต้องมีเหยื่อหนักเหยื่อเบาและคำว่าเหยื่อหนักเนี่ยคืออะไร มีอะไรบ้างเหยื่อหนัก
เหยื่อหนักหลักๆเลยก็เป็นพวกตระกูลขนมปังไส้พวกสไลด์อะไรพวกนี้ครับ
คือจมแล้วลงพื้นไวหนัก
ไม่ครับเหยื่อหนักกับเหยื่อเบาเหยื่อหนักเนี่ยก็คือพวก สไลด์ขนมปังไส้ ขนมปังฝา
ยำโลมีป่ะ
แยมโลอยู่ในส่วนนั้นด้วยแยมโลมันหนักเพิ่มผสมกันเนี่ยมันจะมีหนักความหนักขึ้นตีมันจะตีคือเหยื่อมันมีน้ำหนักมากขึ้นถ้าเหยื่อเบาก็พวกกะโหลกอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อมันหนักเหยื่อหนัก อ๋อ อ๋อเหยื่อเบานี่คือพวกขนมปังกะโหลกขนมปังเบา
ขนมปังกะโหลกใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ สมัยก่อนผมเคยได้ยินคำว่า หลุมดำ
โอ้โห
หลุมดำเนี่ยมันคืออะไรแบ็คโฮเหรอเมื่อกี้เจอ UFO มาเจอหลุมดำอีก
หลุมดำเนี่ย หลุมดำสมัยก่อนเนี่ย
สมัยก่อนเนี่ยผมเคยเจออยู่คำเนี่ย
เจ้าถิ่นกันเขาเรียกว่าหลุมดำคือมันอ่อยกันมาก เดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นแล้ว
ไม่มีนะ
ไม่มีแล้วหลุมดำ
อ๋อผมนึกว่าเขาทำหมายไว้แล้วก็
ใช่มันก็เป็นแต่สมัยนี้ไม่ใช่สมัยก่อนปลามันมีจำนวนน้อยแต่
อ๋อ
ทุก
มันต้องใช้การหานะ
ใช่มันอ่อยกันจนเข้า อย่างเงี้ยแต่สมัยนี้ไม่มีแหละ
คือให้ปลาติดสมัยนี้
โอ้
เหยื่อบ่อลงทุกวันไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นตรงไหนก็ได้
เน้น ช่วยเจ้าของบ่อซื้อเหยื่อบ่อดีกว่าง่ายสุด
ใช่ครับเหยื่อบอเนี่ยดีที่สุดผมบอกเลย
เพราะว่ามันเคยกินแบบนั้น
เพราะไม่มีเหยื่อบ่อตรงไหนแล้วที่จะขายแล้วไม่ให้ปลากิน
ใช่
ถูกไหมฮะ
แล้วผมจะถามอีกไอ้ที่ไอ้ไปตกปลาอะไรคือตะกร้อผมไม่รู้ตะกร้อคืออะไรเนี่ย ไอ้ที่เขาเตะกันเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ตะกร้อไอ้ที่เขา
ข้อปาก
อ๋อข้อปากก็ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ ใช่ไม่ใช่ ไม่เรา
นึกว่าไอ้ข้อปากหมาไม่ใช่อ่ะตะกร้อมันตะกร้อมันมีกี่อย่างมันยังไง
ตะกร้อมันก็มีหลายอย่างนะครับ
ไล่ไปตั้งแต่ตะกร้อเปล่า
ตะกร้อเปล่าตะกร้อเบาตะกร้อโฟมตะกร้อตะกั่วอะไรพวกนี้ครับ
ตะกร้อตะกั่วแล้วแต่เขาจะใส่ตะกั่วหนักเท่าไหร่ใช่ไหม
เยอะแยะ ใช่ครับมันก็ต้องอยู่ที่ลมด้วย
อ๋อตะกร้อเนี่ยคือผมดูรู้ละมันสามารถเล่นได้หลายอย่าง
ถ้า ได้หลายอย่างตะกร้อเนี่ยข้อดี
เอาค่อยๆจมก็ได้
ใช่
ลอยเลยก็ได้
ข้อดีของมันเนี่ยมันจะเกาะขนมปังได้ดีกว่า
อ๋อ คือหลักๆคือไอตัวตะกร้อเนี่ย
มันจะกอดขนมปังได้ดีกว่า
เอาไว้ใช้เกาะขนมปังแค่นั้นเอง
ใช่ใช่เพราะว่าเวลาตีโอกาสแตกมันก็จะน้อยลง
อ๋อ อ๋อตะกร้อนี่ไว้เกาะขนมปัง
แต่มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ
คือ ครับ
ข้อดีของมันคือมันเกาะขนมปังได้จริงตีขนมปังเบาได้จริงแต่ถ้ามีลมเนี่ยคุณตีเบาไม่ได้
มันก็ต้องใส่ตะกร้อหนัก
ใช่เหยื่อมันก็จะลอยคุณก็ต้องมีตะกั่วเพิ่มไปหน่อย
มันก็เป็นตะกร้อตะกั่วไป
ใช่ใช่
ถ้าล้มนิ่งๆใช้ตะกร้อเบากับตะกร้อโฟมจะดี
ก็ใช้ได้
ไม่ไหลไปพันคนข้าง
มันก็อยู่ที่เราอ่ะมันอยู่ที่เราอยากตีจมหรืออยากตีลอย
ๆอ๋อครับผม
อย่างเงี้ย
แล้วเฟียบอ่ะ เฟียบเนี่ยสมัยเนี่ยเยอะเหลือเกินเฟียบเฟียบเฟียบไม่ขออธิบายเดี๋ยว
เอา อย่างนี้แล้วกันนะ
ทำไมต้องเฟียบ
สมัยที่เฟียบเนี่ยคือการวัดเบ็ดเสียงดังๆเนี่ยนะ
อ๋อเฟียบเนี่ยคือการวัดเบสแล้วมีเสียงเฟียบ
ครับ ผมบอกตรงเลยนะคนไหนที่เฟียบเนี่ยผมจะไม่ซื้อคันนั้นเด็ดขาดผมจะกากบาทไปเลยผมจะจำมันคนไหนเฟียบเฟียบเฟียบเนี่ยไม่ต้องมาขายคันหมดผมไม่ซื้อ
มันมีผลกับคันหรือเปล่า
มีผลมหาศาลเลย
วัดธรรมดาก็ได้แต่ผมอาจจะให้เบ็ดเข้าลึกหรือเปล่า ไม่สำคัญ
ไม่สำคัญ
วัดเบาๆก็เข้า
ว่าผมปกติผมก็ไม่เคยวัดแรงนะนอกเสียจากว่าบ่อมันไกลจริงๆเลยเราถึงจะออกแรงวัดให้มากขึ้น
อันนี้นะบางคนข้อคิดเห็นอาจจะไม่เหมือนกันแต่
ไม่เหมือนกันใช่ครับ
วิธีเลือกซื้อคันพี่นุก็จะไม่ขอซื้อคันที่เฟียบมาเนาะ
ไม่ขอ ซื้อครับต้องเช็คประวัติให้ชัวร์ก่อน
ครับผม
เพราะว่าปัญหาข้อต่อเลยเนี่ยถ้าวันหนึ่งที่คุณหลวมมาเนี่ย ถ้าหลวมมาแล้วคุณไปเฟียบเนี่ยตรงนี้โอกาสหักสูงมาก
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ยข้อต่อเนี่ยครับ
อ๋อข้อต่อสองท่อน
ใช่ ใช่ครับเนี่ยครับ ถ้ามันหลวมหลวมขึ้นมาเนี่ยโดยที่คุณไม่รู้คุณไปเฟียบเนี่ย มันพอมันหลุดออกมานิดเดียวเราไม่รู้เราไปเฟียบเนี่ยโอกาสตรงนี้จะหักสูงมาก
อ๋อโอกาสที่จะหักสูงนะครับ
อย่างเงี้ย สูงมากสูงมาก สูงมาก
นี่ครับขั้นตอนการเลือกซื้อต้องดูคนด้วย
และอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นมารยาทนะมันสอนกันไม่ได้
<laughs> เรื่องมารยาทเนี่ยผมก็จะถามเนี่ย ไอ้พวกสวายอะปลาซ้ายครับปลาซ้ายปลาขวาลอดลอดอะไรเยอะแยะชุลมุนวุ่นวายกันจังปลาซ้ายนี่คือปลาอะไร
ปลาซ้ายก็คือ
<laughs> ไม่ใช่ปลาสวายเหรอ
ปลาสวายนี่นะครับไปทางซ้ายเพียงว่าเขาย่อลงให้ง่ายขึ้นเพื่อให้นักกีฬาข้างๆฟังได้ง่ายขึ้นคือปลาซ้ายนั่นแสดงว่าปลาไปทางซ้าย ถ้าเราจะพูดปลาไปทางซ้ายครับทางซ้ายไม่ได้ยินคุณพวกก็วัดก่อนก็เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ชิงวัดก่อนก็ตายแล้วสายเขา
แล้วผมจะรู้ได้ยังไงเนี่ยปลาผมไปซ้ายมันลอดหรือมันข้ามสายเขา
สิ่งที่สำคัญนักกีฬา
ดูง่ายๆเลยเนี่ย
สิ่งที่สำคัญนักกีฬาข้างๆนะครับพอเห็นเขาปลากินเนี่ยเราต้องรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าสายเราพันเขาไหมถ้าเราพันเราควรจะยกให้เขาซะ จะข้ามจะรอดก็ดูสายของปลาอีกทีนึง
อย่างปลาผมมาผมเห็นสายพี่ ขึ้นแสดงว่าสายผมมันต้องลอดพี่
รอดมาผมก็ยกคันสูงนะให้นักกีฬาเขามีโอกาสเล่น
แค่นั้นเองแต่ถ้าสายอยู่เฉยๆไม่วิ่งก็คือปลาเราข้ามเขาไปแล้วถูกต้องไหม
ในกรณีของผมเนี่ยผมว่าข้างๆวัดปั้งมาเนี่ยเขามาทางซ้ายผมเนี่ยผมดูเลยถ้าสายผมขยับผมเก็บเลยรอเลย
เขาดูยังไง
ถ้ามันพันผมคลายเบรกรอไว้เลย
อ๋อ อ๋อ
คือให้โอกาสคนเล่นปลาเขาก่อน
เราต้องมีน้ำใจนักกีฬานะครับใช่ใช่เพราะเขาเยอะปลาก่อน
เพราะว่า เหยื่อเนี่ยเราก้อนไม่กี่บาทเก็บปั้นตีใหม่ดีกว่า
สบายใจกว่า
ใช่ไม่ต้องมา สายผมลอยกดสายผมหน่อยเราต้องให้โอกาสคนได้ปลาเขาเล่นได้เต็มที่ไม่ใช่ว่าคุณเพิ่งตีไปสายผมลอยสายผมลอยไม่ใช่แบบนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องให้โอกาสคนที่ได้ปลาเขาเล่น
วัดก่อน
ต้อง
ใช่ไหม
เราถ้าเราพันเราเก็บมาตีใหม่ซะมันก็จบแล้วไม่มีอะไร
ไม่ต้องอื้ออยู่ตรงนั้น
ไม่ต้องไปดันที่เราต้องให้เขากดสายให้
สมัยนี้ปลาเยอะพอสมควร
ใช่
และอีกอย่างได้ใจคนข้างๆด้วย
ได้ใจคนข้างๆ
อ๋อ
เขามาคนเดียวเราตักปลาให้เขายิ่งได้ใจหนัก
แล้วมีอะไรที่จะเสริมไหมครับภาษาสวายเนี่ยมันเยอะเหลือเกินบางทีมือใหม่เขาไม่เข้าใจ
กีฬาตกปลานะครับสำคัญอยู่ที่หัวใจ
ครับผม
สำคัญอยู่ที่ใจทำการบ้านให้ดีทำการบ้านให้ดีไม่ต้องกลัวว่าสู้ไม่ได้มันอยู่ที่หัวใจถ้าใจเราสู้ได้อะไรก็สู้ได้หมด
อ๋ออยู่ที่ใจนะครับ
ใช่อุปกรณ์สำคัญที่สุดไม่จำเป็นต้องแพงมากเอาแค่พอเรารับได้
คือ
คันเบ็ดรอกทุกอย่าง
มันอยู่ที่การประยุกต์ใช้หน้างาน
ใช่
ถามอีกอย่างจะจบละ
ครับ
ลอกการบ้าน มันคืออะไรลอกการบ้านเนี่ย
วันนี้
อย่างวันแข่งแมตช์แสนเนี่ย
เราตกปลาไม่กินเลยข้างบ้านกินเอากินเอา
อ๋อข้างบ้านคือหมายถึงคนข้างๆ
ใช่ตาดูหูฟังสำคัญที่สุด มึงตีปุ๊กูต้องตีปุ๊ให้ได้เหมือนมึง
อ๋อคือลอกการบ้านนี้มันใช้อุปกรณ์อะไรตียังไงถึงได้เอาไปชั่ง
ให้เหมือนเขา ใช่
เราก็ลอกการบ้าน
ลอกการบ้านเขาไปเราต้องทำให้ได้เหมือนเขาเหยื่อเราสู้ไม่ได้เราก็ลดโหลดการปั้นลงให้เบาขึ้น
และ ถามหน่อยพี่ก็ตกปลาเก่งพี่เคยลอกการบ้านไหม
มีครับผมบอกเลยว่า
ทุกคนต้องเคยมีนะ
ทุกคนต้องมีไม่มีคนไหนเลยว่าบอกว่าผมไม่เคยทำผมไม่เชื่อ
สายแข่งเพราะว่า คำว่าลอกการบ้านอ่ะต่อจากลอกการบ้านเนี่ย
มันตกปลาเนี่ยคุณไม่ได้เก่งทุกวัน
ครับ
คุณไม่ได้เก่งทุกวันและบ่อเนี่ยเราไม่เคยมาเราก็ต้องดูข้างๆแล้วเขาใช้อะไร
ผมถึงว่าไงนักสวายแข่งเนี่ยนอกจากลอกการบ้านละคำต่อมานิยามของนักสวายแข่งคือหูไวตาไว
ตาดูหูฟัง ตาดูหูฟัง
อันนี้คือสำคัญเลยที่จะ
สำคัญที่สุด
สายแข่งนี่สำคัญนะ
สำคัญที่สุดครับใช่ครับ
สมองอ่ะ ต้อง สมองนี่ต้องตาปาด
สมองนี่ผมบอกเลยนะคำพูดของป่าลีโอเนี่ยจริงที่สุดเลยสมองเนี่ยคือเราต้องคิดก่อนแล้วว่าเราจะมาตกบ่อนี้เราต้องใช้อุปกรณ์อะไร
อ๋อสมองครับนี่
สำคัญที่สุด
นี่ นะปาด นี่เดี๋ยวเขาจะเอามีดผ่าสมองตัวเองแล้วตก <laughs> โอ้โหมาถึงก็กระโดดก่อนเลย วันนี้เราแซวน้าปาดเขาครับพอดีมาอยู่ข้างๆ
อย่าลืมนะครับ สายเอ็น balance นะครับ สายเอ็น balance อุปกรณ์นะครับ ทุ่นของน้องเลยครับจอมจำทุ่นซิ่งสั่งได้เลยนะครับมีเยอะ
ไหนไหนพี่ขอซูมดูหน่อยอ๋อนี่จอมแจมทุ่นซิ่งเฮ้ยเขา
จอมจำทุ่นซิ่ง ใช่ครับ
ดีมากไอ้ทุ่นเขาอะจอมแจมเนี่ย
ครับ
มีหลายทรงด้วย
ที่เกี่ยวตัวเบ็ดนะครับดีมากเลยที่เกี่ยวตัวเบ็ดเกี่ยวตัวเบ็ดครับ
ฮะ เอาไว้ทำไมอะ ผมนึกว่าทุ่น
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อสำหรับเกี่ยวตัวเบ็ดเราไม่เดี๋ยวมันปักมือปักอะไรเราเอาเกี่ยวนี่จะง่ายกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ เวลาเรามัดเบ็ดเยอะๆในเกี่ยวนี่เลยเนี่ยหาง่ายเลยสีสันสดใส
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูทุ่นจอมแจมว่ามีทรงไงบ้างใช้งานอะไรและเหมาะกับตะกั่วกี่กรัมเพื่อความ
ครับ
balance ในการตกปลา
ครับ
นะครับพี่ครับไอ้สายเอ็นเนี่ย ทำไมต้องเป็นสีแบบให้เห็นชัดๆอ่ะ ตกสวาย
เอา
เนี่ยผมดูสีแบบแป๊ดเลยเนี่ยเขียวมะนาวเลย
เอาง่ายๆนะครับ
ของบาลานซ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมต้องสีสันสดใส
มันมองชัด
ปลาไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว
ปลาไม่เห็นไม่เกี่ยวใช้มาอะไรสีอะไรก็กิน
ใช่ครับมันมองชัด
อ๋อมองชัดแล้วเวลาปลาเราวิ่งไปทางไหนเราก็จะได้บอกเขาได้
ใช่มันเห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้น
นี่ครับสีเขียวมะนาว
ครับ
ใช่ปะ
ใช่ครับสีเขียวต้องอ่อนหรือเขียวอะไรนี่แหละครับประมาณ
นี่ ฟลูออเรสเซนต์
อันนี้ใช้ดีใช้ดีมากไม่แพงด้วย
จมน้ำไวไหม
ก็ถือว่าในระดับหนึ่งเลยนะครับ
อ๋อแต่เขามีสารเคลือบทุกตัวต้องมีสารเคลือบ
มีเหมือนกันหมดใช่ครับ
เพื่อป้องกันสาย
คือสายเนี่ยมันจะมีความมันในตัวเคลือบความมันเพื่อให้ตีได้ไหลลื่น
โอเคครับ อ่ะขอดูตัวเบ็ดนะครับ
อันนี้ผมใช้ตัวเบ็ดยี่ห้อนี้ครับ
ตูดห่วงนะ
ใช่ครับ
ซาไก
ใช่ครับใช่ครับ
ตูดห่วงนี่ก็จะมีความแข็งแรง
แข็งแรงหน่อยครับคือเกสรก็จะรุ่นนี้เกสรมันแข็งแรงหน่อย
ไม่ มันเป็นเกสรยังไงครับ
ก็ถ้าเรามองดีๆเนี่ย เกสรด้านในเนี่ยมันจะค่อนข้างมีความคมมาก มันเกสรด้านในมันจะมีค่อนข้างคมมาก
โหมันลึกด้วยนะยาวด้วยเกสรยาว
ใช่ครับ ใช่ครับวัดไม่ต้องวัดแรงมากเลยกดทีเบาๆปุ๊บมาอยู่เลยโอกาสหลุด
อ๋อเกสรยาวเนี่ย มันจะช่วยล็อกให้แน่นขึ้นไม่เหมือน
ให้แน่นให้แน่นมากขึ้น
เกสรตื้นสั้น
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
และความหนาของตัวเบ็ดเนี่ยครับ
และเบ็ดตัวนี้มันไม่ค่อยบิดเห็นไหมฮะเบ็ดมันไม่ค่อยบิด
หน้าไม่ค่อยบิด
ใช่บางคนเนี่ยไปบิดมันจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำมาเพื่อให้
องศามันได้อยู่ละ
ไม่ใช่ครับเวลาเราวัดเนี่ยตัวเบ็ดมันจะอยู่แค่ข้างปากปลาเท่านั้น
โอ้แน่นเลยฮะข้างปาก
ใช่ครับมันไม่ได้กลืนลงคอเกิน
อ้าว เอาแล้วเขาวัดแล้วอยู่เพดานบนอ่ะหลุดง่าย
ได้หมดอันนี้มันก็ไม่ได้หลุดง่ายนะแข็งแข็ง
อ๋อ จะมีสังเกตนะครับ ตัวเบ็ดจะมีความหนานะครับ
ความหนา
ถ้าไอ้ไหนหนารับรอง แข็ง
ใช่
เนื้อเหล็กมันจะมีความหนานะครับอันนี้พี่เขาก็เลือกใช้ ยี่ห้อซาไกนะครับ
ครับ
เบอร์12เนาะสำหรับปลา
ใช่ครับ
ตัวใหญ่หน่อย
ใช่ครับไม่ปลา4 โล5 โลสบายสบาย
ครับมีตูดแบนไหมครับยี่ห้อนี้
มีครับ
อ๋อแล้วแต่งานที่เราจะเลือกใช้ว่า
ใช่ครับแล้วแต่งานถ้ากดบอล
จะตีจุ๊บถ้าตีจุ๊บต้องตูดแบนแน่นอน
ใช่ ใช่ตีจุ๊บตีทุ่นอะไรพวกนี้แล้วแต่ว่าวันไหนมันจะกินยากกินง่ายถ้ากินง่ายก็ใช้เบ็ดห่วงถ้ากินยากก็ใช้ตูดแบน
แน่กินยากกินง่ายต้องดูหน้างานดูลอกกันบ้าน
ใช่ครับ ครับ ใช่ใช่เบ็ดก็ต้องมัดไปเยอะๆหน่อย
<laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคร
ครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาเที่ยวบ่อสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวไปหา
สวัสดีครับดูบรรยากาศคุณลุงสวัสดีครับโอ้โหอายุเท่าไหร่แล้วตกสวาย
ทุนข้าวเหนียวหากัน 63
โอ้โห
ครับ
63 63ตกได้นี่แรงดีมากเลยลุง
<laughs> ใจรัก
เอ้าใจรักนะครับอ้าวสู้ๆลุง
ปักพวกไปตกปลานิลกันหมดแล้ว
<laughs> พวก ตกมาดีแล้วเรายังไหวนะครับ
ครับ
63นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงอะไรเอ่ย
ทีมงานซ้อใหญ่
โอ้ซอใหญ่นะครับมาจากไหนเอ่ย
สุทธิสาร
ครับผมโอเคครับผมครับ ตามคลิปในตอนต่อๆไปครับช่วยกด subscribe นะครับช่วยกดไลค์นะครับและก็กดแชร์นะครับและสุดท้ายนี้ก็ฝากตะกร้อทุ่นซิ่งมีทั้งตะกร้อโฟมตะกั่วเล็กลูกปัดตะกร้อเปล่านะครับและยังมีทุ่นซิ่งนะครับเช่นกระสือนะครับทุ่นจานบินต่างๆนะครับในเฟซนี้ได้เลยนะครับติดต่อไปได้เลย